สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดวงดาว จารุจินดายอมเลี้ยงแม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆระยะหลังไม่ค่อยได้เห็นผลงานของนักแสดงนักพากย์เสียงอาวุโสอย่างคุณดวงดาว จารุจินดาสักเท่าไหร่สำหรับครอบครัวของนักแสดงมากความสามารถดวงดาว จารุจินดาและบุตรชายทั้งสองคนอย่างหนุ่มเติ้ลตะวันและหนุ่มตั้มวิชยะอย่างที่ทราบกันดีว่าคุณดวงดาวเลิกรากับอดีตสามีและมาแต่งงานใหม่ซึ่งสามีใหม่ก็เลี้ยงบุตรเหมือนบุตรแท้ๆเลยก็ว่าได้ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันว่าแท้จริงแล้วสามีของคุณดวงดาวนั้นเป็นถึงผู้บริหารใหญ่ก็คือคุณหน่องพลากรสมสุวรรณที่อดีตเคยเป็นกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพมาฝากกันโดยส่วนตัวก็พบว่าช่วงนี้คุณดวงตามมักจะใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านเป็นหลักโดยกิจกรรมก็เรียบง่ายตักบาตรเดินออกกำลังกายภายในบ้านนอกจากนั้นในบางครั้งยังมีน้องมียาไปเพิ่มสีสันร่วมกับสัตว์เลี้ยงที่มีทั้งสุนัขและน้องเหมียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ